สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับกอนนะครับ มาลุยกันแหมแล้วนะครับเนอะ วันนี้มีเหยื่อเด็ด เหมาะสำหรับช่วงหน้าหนาวนะครับ ปักเบ็ด นี่นะครับ นี่เป็นลูกปลาสะเด็ดนะครับ อยู่คนไทยฮ้องปลาหมอนะครับ ปลาหมอนะครับเนาะ นี่นะครับ ไซส์กำลังงามเลยนะครับ วันนี้เขาจะมาปักแม่น้ำเพือนะครับ รับรองหมายนี้เด็ดแน่นะครับ ใครไม่ได้ดูถึงจบนี่เสียใจแน่นะครับ ไป เราจะลุยกันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว เขาจะเข้าหน้าหนาวแล้วมันมืดเร็วนะครับ ไปใส่เขาต้องเตรียมไฟไปตัว อันนี้เขาจะเทลงใส่ถังเนาะ เราแบ่งไปนะครับ นะครับ ใส่กำลังงาม โอ้โห นะครับ นี่เบ็ดนะครับ ใส่ประมาณ 30 กว่าหลังนะครับ หรืออาจจะถึง 40 ก็ได้นะครับ เพราะว่าใส่ นี่นะครับ เป็นแม่น้ำเพือ ใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องไฟฝั่งนี้ก่อนครับ โอเคครับ ลุยกันแล้วครับ หมายนี้เด็ดแน่นะครับ ไว้ติดตามแล้วกัน ขอนี่เบอร์แต่ใด
เบอร์ 14 เหมือนกัน
14 เนาะ
นั่น
สายเบอร์ 9 นะครับ ไปดูวิธีการเกี่ยวนะครับ เหยื่อ เกาะเหยื่อ ลักษณะนี้นะครับ เบ็ดต้องใช้ความยาวหน่อย ประมาณเมตร 50 นะครับ เมตรกึ่ง เวลาจุ่มปลาก็จุ่มสักข้อมือนะครับ แน่นๆ นะ ปลาตัวใหญ่แถวนี้ เอาละครับ เราจะไล่ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ 30 กว่าหลังนะครับ เอฟซีถามว่าทำไมถึงใช้เบ็ดยาวกว่าเพราะเนี่ยนะครับ มันตะเฟิงจริงนะครับ สูงๆ ก็สามารถใส่ได้อยู่ โอ้ สบายดีครับเนาะ <laughs> บึดมาแอ่วหาหน้าบ่เนอะ
เฮ้
<laughs> สุดยอด โอ้ ปักเบ็ด กำลังใส่เนี่ย กำลังปัก รถยอกขับมือเลย <laughs> ติดแล้วก่อน เปลี่ยนเย็นเลยก่อนนะ
เดี๋ยวกลับมาก็เอาละ
ว่าตัวแค่ไปครับ
ไผ
นี่ก็ปลาหลีไม่ใส่พอปัดเลย ยังคือละ
เออ
ไอ้เกียร์นี่กะ
เกียร์ใส่กะ เนี่ยกระเป๋าเนี่ย เออ โอ้ มาแล้วเฮ้ย กินขำมือแท้ๆ ตัวนี้นะ <laughs> จะดูหมด เอาไว้ก่อนตัวมัน มัน
กินเอากล้ากินไปเถอะตัวใหญ่
หยอกเขามือจะดุ้งมัน ทำเลอย่างอี้นะครับป่ามันชอบอยู่ปื้นต้นไผ่ก็ปื้นต้นไม้ก็นะครับ
ต้องบุญเข้าไป
โอ้ให้ตัวมันตัวแรกนะน้อยไปหน่อยมันเป็นอย่าง เก็บไว้ก่อน เบิดกุยปล่อยมันได้ตัวใหญ่ๆกัน เริ่มส่งหลังสุดท้าย ครับ FC นะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูแล้วนะครับ อยากจะเห็นเขาทำกับข้าวกันนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ FC เป็นภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปดูแล้วฝากกดติดตามเลย สมัครก็จะทำกับข้าวกันที่หั่นนะครับช่องหั่นนะครับ เพราะว่าช่องนี้รักนี่คือจะมาปักเบ็ดตอดแหอย่างเงี้ยสปาสเปดครับเนาะ ทำกับข้าวจากช่องนั้นนะครับเนอ ครับ เบ็ดกระลุ่นกันยาวๆเลยนะครับ ปีนี้น้ำท่วม หัวป่าคงจะนักนะครับ วันนี้เอามาใส่37หลังนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวขากลับก็จะได้ติดไม้ติดมือเอาไปขังไว้ผมนะครับ บึดมีเมนูแน่นอนนะครับขอติดตามนะครับ เดี๋ยวก็จะใกล้เทศกาลลงเรือแล้วนะครับ หน้าหนาวนี่ไปแน่นอนนะครับ มีหมายมีหลายที่อยู่นะครับที่เดี๋ยวทีมงานเราจะไปกัน ส่วนสำหรับตุนนะครับ FC บอกให้ไปคุดให้พอคงจะยากอยู่นะ <laughs> คุดตุนนี่นะถ้าไปใส่ไอ้ล่วงตุนนี่ก็จะได้อยู่นะครับแล้วก็คอยติดตามไอ้ก้อนเพื่อทำได้นะครับ เช็คเหยื่อเลย ตรงนี้อยู่ หลังนี้มด กินเร็วกัน เปลี่ยน เดี๋ยวไอ้ก้อนมันจะข้ามใส่ฝั่งต้นครับสักประมาณ 4-5 หลังมันจะมีที่ว่างประมาณนั้นนะครับ บึดนะครับร่วมกันพอนะครับ พักผ่อนก่อนนะครับ 2 ทุ่มเจอกันนะครับ ไปนี่รอบแรกเขาจะมาละเวลาไม่เมินเลยประมาณ ชั่วโมงกึ่งเอาก่อนเหยื่อเอาตึ้งๆเหยื่อไปตัวนะครับกิน เพื่อ รอบแรกจะพูดเป็นได้ แต่เขาบอกว่าเวลาเหมยตกนักๆนะครับปรากฏชอบกิน คงจะอยู่นี่ ไฟดับอ่ะหมอ โอ้กูมีปัญหามั้ง <laughs> นี่ไม่ใช่เครื่องนี้ LED รับรอง ชัดเจ๋ว ตีมันเดินง่ายอยู่นะครับไม่ยาก ปลาสลิดไปตัวนะครับ เปลี่ยน ไฟนะมันแจ้งมันออก แนว กว้างนะครับ มันเป็นล้ำไปมันก็พอยากอยู่ นะครับโดยเฉพาะถ่ายคลิป ถึงได้ก็หมดแล้วครับข้างเตียงหัวพักนี่ โอ้
หวันฉันละ
โห
โอ้ไปไหนกัน
เสียดาย ป่านี่มันทิ้งช่วงเหมือนมันได้นะครับเนาะ มีการเคลื่อนไหวนะครับ
มีการเคลื่อนไหวครับโอ้ โอ้ โอ้ย
เหนียวเว้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหนียวเว้ย เฮ้ย ลากโคนมา จักกอ ติดปากกันหน่อยเยี่ยมเลย นี่อุตส่าห์ลงทุนซื้อครีมใหม่มา ง่ายอยู่แล้วกินปากแหลมจะดี เอาละครับตัวมาละหนึ่งตัวนะครับ ไฟอาจจะมืดไปหน่อยโหไฟของก้อนนั้นอย่างก็ รู้
เนี่ย
<laughs> หรือเสียนะครับ ไหนกันหลังนี่ พักอยู่เลย
ได้ไง
โอ้เนาะไม่กึกดึกนะจริงอะ
เฮ้ยปุ้น
ฮะโอ้โถนี่ก่อน
เสียเลย เนี่ยครับเดี๋ยวเอาไฟมา
โอ้ถอนไปหมดเลย
โอ้ลึกนะโอ้หักว้าว
นี่ก็
โอ้ติดหู โอ้หลุด
โอ้ถอนเลยเหรอ
มันหัก
ฮะ โอ้เบ็ดมันใจมามือเนี่ย เสียบได้มั้ยก็นี่ โอ้ จะลงไฟ
เนาะใช่ไหมหายไปไหน
เสียบได้อยู่เนาะ วันนี้ก็เอาตามมือกันครับแล้วรอบสองว่ากันไหม
ก็ถ้ามันหักให้อยู่นี่
เนาะ นี่แสดงว่าใหญ่ขนาดนี้นะ
ไฟมันแจ้งเลย
ไฟก็มีปัญหา
ตันเริ่ม
เสียดายแต่เสียดายแต่
ทิดทิดทิดปรากฏปรากฏ
โอ้โหโอ้โห โอ้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
โอ้
ทิ้งมา เออ ตัวนี้ตัวนี้
นี่เลย
สุดยอด กินไม่ไม้ขึ้นหน่อย
เราต้องกดอาวุธเหมือนกัน
นี่ใจกินมือเป็นประโยชน์ นะครับ ตัว
นะครับ แทงไปเอง
เอาอาวุธ กินไม่ งานนี้โดยเฉพาะ กิมข้างกิมหลัง กิมเหี่ยง โอ้ งามตรงนั้นครับ เอาใส่ โอ้ จัดงาม ยิ่งดึกนะครับให้หมอกลงปรากฏยิ่งเข้า
แม่น
นี่ว่าใจเวลากันหน่อยนะครับตอนนี้กำลังทุ่มไป
เจ้านี่มันมาตันปนน้อย
นกเขา ไม่ใช่นกเรา หลังนี้กินเขาก็ไปติดหญ้าเหมือนกัน หลังที่ว่าทำเลงามๆนี่นะครับ <laughs> ปืนกอไผ่
โอ้
นี่ครับผมสี่นี่ ส่งตกนี่ค่ะ
นี่กว้างไง นี่
นี่กะ เรื่องเยอะละนะครับ ก็มันมีการเคลื่อนไหวแล้วครับ โอ้โหโอ้
แอคชั่นแอคชั่น โอ้นี่ให้ ธรรมดาอยู่นี่ นานขึ้น
กดกด
โอ้
โอ้
โอ้เดี๋ยว
งาม
เดี๋ยว
โอ้โอ้นี่กล้วย
เหนียวไว้พ่อเหนียวไว้
กล้วยกล้วย
เหนียวไว้
โอ้ย ใส่งามใส่งาม ดึกๆจะปั่นได้เนี่ยไอ้ โอ้
ปลดอาวุธ
ปลดอาวุธก่อนนะครับ
อ๋อติดลึกอยู่ นึกว่ามันจะรุด
ปลาหนังเลยขึ้นมาก็ไม่จะบอกค่อยรุดนะถ้ามันติดอย่างนี้นะ
แม่น
โอ้ใส่งาม เมนูมีแน่นอน เอาเหนียวเหนียวเนาะ <laughs> ลาบมี ตั้งหลังตั้งออกด้วยก็ได้นะครับ ความปลอดภัย เอา ดู งามแตะ โอเค นี่เป็นน้ำเพื่อปีนี้น้ำท่วม นะครับป่าได้ขึ้นมานักอยู่นะครับ นี่เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับขากลับ เผื่อได้ติดไม้ติดมือไปผมหูนะครับ มาเลี้ยวก่อนหูนี่ เอายัง ก่อนติดแล้วเหมาะ อีก
ตัวมันพอใหญ่เลย น้อย
ที่สองแล้วครับ
ตัวมันพอใหญ่จัง
ไปกลับโอ้จังมัน แกงเป็นนอส้ม มาละโอ้เดี๋ยวก็หลบดึกก่อนเดี๋ยวป้ากันแน่ ครับแต่ยังได้ก็ต้องเก็บไว้ก่อน โอ้เข้าบดาอยู่นี่มันตักน้ำมาจ้ำกับหีบ โอ้อาวุธเนี่ยไปลืม อย่างน้อยๆมันก็มีปิดมีไม้เหมือนกัน ได้โลกขนครับ หลังที่มันถอนเมื่อกี้เนี่ย นี่แหละ
มีอยู่หนุ่ม
ไฟนั่นมาหันเลยนะ ไฟขาวนี่นะครับ ไหวแล้วกัน
เนาะ
เนี่ยเวทยาว
แมว
มันตักยากแต่เนี่ยนะตักอย่างนี้
มันจะมาได้แหบ
ขากลับมานี่ก็เปลืองเยอะนะก็มาถึงทิ้งช่วงเมินแล้วก่อนเนาะ มันชั่วโมงน้อยๆเขาคงจะไปใจแล้วนะครับมันเหมือนเหยื่อเขียด โอ้ ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ โอ้ เสียดายไฟมืด
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ว้าว มีเมนูแน่นอนนะครับ ลาบลาบลาบ เอ้ย ลาบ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 
ยอด
ปลดอาวุธ เขาดังแรกเลยนะนี่นะ อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเขาพักเนี่ยครับ เดี๋ยวหวังว่า ช็อตต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเดี๋ยว เวกเอาไฟมานี่ ตัวนี้ครับ ใส่กระเป๋านี่ใส่ถุงยางอันตราย โอ้ ดึกๆจะม่วนปันไดนี่
ลื่น
เบ็ดสำรองมีอ่ะ
อ๋อนี่ติดนี่ติด
อ๋อติดบักไก่ ถึงสัญชาตญาณปรากฏนี่มันต้องเป็นอันนี้นะครับมันก็ไปจะอดตายซะได้ อ้าวเรียบร้อยผ้าก็ งามมากไปนี่ <laughs> คุ้มค่า เป็นอย่างครับมันมืดหน่อยเดี๋ยว นะครับกำลังรอไฟเส้นไซก็มันไม่เวทของตัวมา ครับเดี๋ยวเขาจะหันภาพชัดกว่านี้ยิ่งดึกยิ่งหมุน ติดตามกันไปยาวๆนะครับ
โอ้รอบนี้
อุ้มเนาะ
ถึงโยเกือบ2 โล
เดี๋ยวไปขังนะครับ มา ปลาขังไว้ก่อนครับ แต่ก่อนเหลือพุ่น3-4หลังเดี๋ยวขออนุญาตแปลงไฟก่อนเนาะ <laughs> มันมืด มันไม่สะดวกนะครับ โอ้ นั่นก็ตรงหมาน <laughs> ไม่มา <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับ
แมน
สั่งปล่อยแต่บึดก็ว่ากัน ขอใส่นะครับ เอา นี่ยังเอาเตาะเอาเตาะอยู่นะ โอ้ ลิง โอ้กระชังน้อยแห่เฮ้ยพอใจก็คือนี่ <laughs> มีเมนูแน่นอนนะครับ ขอติดตาม
เจี๊ยบ อันนี้
เหลือมอยู่กะ ปลาแม่น้ำเพื่อปีนี้ งามมาก มัดแน่นๆไอเนอร์ เอาละครับแค่รอบแรก นะครับ
ใจมันแล้วเลยนะเนี่ยไฟหมดกัน
เหลือหนึ่งอยู่เนาะ ติดตามกันไปยาวๆนะครับ ในรุ่นกัน มาแล้วครับโครงการเราไม่ทิ้งกันไอเวท <laughs> จับพอดีไฟลุพอดี
มา
<laughs> มาอยู่แค่ตลอดอะ เดี๋ยว โอ้ สวัสดีครับ เปลี่ยน <laughs> น้ำอันลงมาด้วยนะไฟมาอยู่แล้วก่อนไฟก่อนรู้
ฉีดยา
ฮะ
ฉีดยาเจ้า
ฉีดน้ำหมอ
ฉีดแล้ว
<laughs> มาฉีดมันกี่เข็มน้ำเหลือ
เข็มแรกอะ
ฮะก็พอนายกคนโชว์ภาพแล้วมาหู้กี่เข็มเป็นสาวเข็มกันเขาโชว์รูป <laughs> นึกกระจิตนึกกระจิต
อันนี้ เข็มแรก หมอว่าปีหน้ายังปีอันปีหน้ายังมาอีก วันสุดท้ายวันนี้ด้วย
กะฉีดได้นี่ โอเคอ่ะคือกำลังใจซึ่งกันและกัน ก่อนการเคลื่อนไหวแล้ว
นี่ไฟแจ้งแล้วมันขว
โอ้ วันนี้มีไฟละ
ในถุง
อ๋อ ถุงยามห้ามลืมถุงมัน ครับคืนนี้นี่ม่วนแน่นอน
นี่
ลากคอมันมา โอเคสุดยอด
รู้สึกว่าลายขนาดตีดำเลย
มา ตายแล้ว
ขนาด หมกหมกเนี่ย
เดี๋ยว
รู้ได้แค่ คนละ
มันติด
หวนเกี้ย
ติดดีๆมันติดเป็นกดสมัย นี่นะครับแนะนำ FC นะครับ ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวป่าเสด็จนะครับ
ครับ
จะกินดีที่สุด เพราะเครียดในเริ่มจะจางละ ป่าเสด็จเนี่ย ใส่มาเล่นน้ำนี่หาบ่ายตวบ ครับ ลักษณะกันไปให้เวทออกมา
เวลามันลมๆกับปลั๊กจริงๆมันเวลามันดึงลงมันจะแบบได้รู้
นะครับเทคนิค โอ้ก้อนหลังทิศหลังอะไรกันนี่
ก็ได้
เอามา
กัน
เดี๋ยวกัน โอ้
อุ้ย
กด ฝากบอก นะครับใครที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามทางช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับเขาอยู่ทำเมนูที่ท่าน นะครับ คนมัน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อาจจะบ่ฮู้นะครับเรามีช่องของช่องนะครับ
นี่
โอ้ก่อนเมื่อคืนก็เที่ยวได้นี่นะ
แม่น กดอาวุธเหมือนกัน
แข่งจะกินกิบ บิด อุ๊บอุ๊บ นี่มันใจ
เอา นี่มีการเคลื่อนไหวน้ำละ
ฮะ ลงมาบ่
อืม
แหม เน็ตลู
อันนี้ของใครนี่
เน็ต โอ้ เจ๊กอะ ยังอุ่ยได้แล้วครับเบ็ด แต่เนี่ย สลิดนี่ใส่นิ้วมือนี่กำลังดีครับ
แม่น ปวดโอ้ย
แต่ก็ ฮะ
ติดอีกแล้ว
ว้า
ว้า
อีกมูนนะเนาะ
แต่เดี๋ยวแอคชั่นบัน
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เหนียวเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ งามงามงามก่อน
สุดยอดสุดยอด
มีเมนูแน่นอนนะครับคอยติดตามนะสำหรับปลากดนี่นะครับ
แม่น
โอ้กันลายเตือนแล้วว่าจะลาบมี
อันตราย
เดี๋ยวเผื่อน้องผูกเขาไปลาบแล้วหลวงก่อนเนาะ
แม่น
สู่สลา จะได้กินลาบปลากดของมันพูดกับเขียมเหมือนกันนะครับแล้วหลวง
อะไรใหญ่นะหักยาก
ขังนี้ต้องขังน้ำไหลนะครับ
แม่น
มันถึงจะ ถึงเจ้านะครับเพราะว่า ขังน้ำแบบบันไดนี้มันปลามันจะโอดตาย โอ้โห กดน้ำเพื่อเลยปีนี้นี่สุดยอดแท้ นี่กำลังเจ้าอยู่เนี่ยตอนนี้
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 40 2 ทุ่ม 40
เปิ้งเนี่ย มันจะรุดไปได้เลย ใส่เข้าไปกัน
วันเนอร์ครับถึงบอกแล้วไผ่ไม่ได้ดูคลิปนี่นะเสียใจขนาดนะครับ <laughs> ดูมาจบนี่นะ
นั่น
นะครับ
โอ้โอ้ยิงเข็มไปหมดแล้ว
โอ้ตัว2 บาทไปหมดละจังมัน <laughs> ที่ปรากฏดวงเอาอะ รู้สึกว่าอะไรนี่สามหลังสามตัวนะก่อน
แม่น
ใส่ห้าหลังอะ โอ้สี่หลัง
ร่อนมิติใส่บนลายบนจิ้ง
แม่นแม่นแม่น จิ้งคือชันครับตะลิ่งชัน มักแน่นๆหน่อยนะครับเนื้อนะครับ สี่หลัง กี่ตัวสามตัวหรือสี่ตัว
สาม
สามนะครับ นี่ต้องไปใจมันเนาะป่ามันกินเร็วขนาดนะครับ ขังก่อน มันจะตายก่อนลาบมันล้ำนะครับมันจาง คืนนี้สงสัยกระชังจะน้อยไปละ
แม่น
หมายเดิมเนอะไอ้ชยา <laughs> ซ้ำหมายเดิม
กันนะ
โอ้โห สงสัยว่าปีนี้ถ้าไปตอดแห่กันเนี่ยตัวใหญ่ๆคงจะมีนะครับ
แม่น
โอ้งาม ตัว กดเหลืองนั่นนั่นนี่นะ
กดเหลือง
มัดแน่นๆก่อนมีเฉพาะรอบแรกก็ได้นะครับ โลกี่ถัง2 โล 2 โลน้อยๆละ